น้ำถือกันพี่น้อง ขุ่นแดะ
สวัสดีครับ พบพ้อกันกับช่องมยุรีคือเก่าพี่น้องเอ้ย วันนี้เมนูนำเสนอ หอยนา สดๆ ใหม่ๆ โอ้ย คลุกกับคลุกกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะ เดี๋ยวเทลงไปเลย แซ่บนัวนำกันพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย เจ้า ต้องสดมันก่อน <laughs> ฮ้องๆ โก๊กๆ ไป น้ำจิ้มกับเข้าท่าขนาด
แซ่บนัวค่ะพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆ เนาะ เอ้า มันคือออกมาบ่เบิดซั้น
หอยนา ตัวใหญ่เลยพี่น้องค่ะ มา
พี่น้อง กินกับชะอม คัก กินกับชะอมนี่
อื้อหือ สุดยอดเลยค่ะ
เข้าท่า เอา นี่ ต้องออกมาเบิดจังซี่มันยังแซ่บ
ใส่เปลือกของพี่น้องอะ
เนาะ เนาะครับผม
มันเข้ากันอยู่บ่
คักขนาดนั้น
น้ำจิ้ม
เจ้า
นะ จิ้มน้ำจิ้มพี่น้อง
ครับ
นัวคัก ใส่น้ำจิ้มได้หลาย
คัก
อื้อหือ
โอ้ ขาดซ้ำ
แซ่บ อื้อหือ
เดี๋ยวพี่น้อง พุ่นน่ะเจ้า เนี่ย ใส่กับอันนี้รสนะ
แม่นบ่คุณไพโรจน์ เบิ่งลองเบิ่งดู ข้อยก็บ่เคยกินใส่ชะอมจักเทื่อเด้ ใส่ผักเน่านี่ ขอลองเบิ่งก่อนนะ
ครับ
แฮ่งมักกินอยู่กับแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง แต่กินกับหอยจั่งนี้บ่เคยจักเทื่อ
ครับ เป็นไง
แซ่บเด้อ เออ เข้าท่า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อื้อหือ คนมันขาดอีกแล้ว นี่เจ้า ลงไป
อื้อหือ อื้อหือ นัวคัก แซ่บคัก หอยนาสดๆ ค่ะพี่น้อง หวานหวาน
จูบบ่ได้เนาะ
ไปเฮ็ดแนวใดให้มันออกเบิดวะ
เอา มันได้แต่หัวมัน
อืม
เนี่ย ทำเลยนี่ ใส่ผัก
ตัวใหญ่คักน่ะ พี่น้อง
น้ำจิ้มแซ่บแฮง
ข้อยรีบดึงไอ้อันนี้มันก็ได้ โอ้โห น้องขา ไข่เน้นๆ ค่ะ คุณน่ะ
เฮ้ย มันดำจะออกนะ
คุณน่ะ
ลองดู
อื้อหือ
ปึ๊บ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 
เอา นี่ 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 นี่
ปึ๊บ ออกแล้ว
คุณน่ะ
นะ นะ
เอา
ใส่กับก้านใหญ่ๆ ก่อน เฮ้ย
ราดน้ำจิ้ม เดี๋ยว เอา น้ำถือกันพี่น้อง ขุ่นแดะ โอ้ ใหญ่แฮง หา มันบ่ออก อื้อหือ หวานหวาน
ผักคะหรือว่าชะอม บ้านคุณมยุรีฮ้องผักเน่า ก้อนงามๆ
โอ้ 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 อื้อหือ ไข่เน้นๆ ค่ะ ไข่เน้นๆ น่ะ ไข่เน้นๆ ค่ะ
ครับ
หอยนาเน้นๆ ไข่เน้นๆ ยั่วๆ เลยค่ะ เนี่ย
เดี๋ยว โอ้ ออกแล้วบาดนี้
อื้อหือ
ว้า
สุดยอดพี่น้อง หาตัวใหญ่ๆ ก่อนพี่น้อง เนี่ย ลุ้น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  โอ้โห เน้นๆ ค่ะ เน้นๆ ไข่เน้นๆ เน้นเลยค่ะ เน้นๆ เลยค่ะ ยั่วๆ ไปเลยจ้า อื้อหือ
แซ่บเผ็ดๆ พี่น้องเอ้ย
เอาหยังมาห่อนะคุณพะโรด เอาหยังมาห่อ สดน้ำมันนี่นะ เออ นี่ละ กินไปจัดไปพี่น้อง นัวครับ อื้อหือ ป๊าด
ออกบ่ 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 บ่ออก คนเนี่ย
ป๊าด พี่น้องตัวนี้
เอาไข่มันออกดู โอ้ เจ้า ออกบ่ โอ้
อื้อหือ เน้นๆ ยั่วๆ ไปเลยค่ะ พุ้นนะ ไข่พี่น้อง พุ้นนะ เอาคุณพะโรด เอา หยิบเอา
โอ้ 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 ไข่ตก ไข่ตก
ห่อเลย ห่อใส่ผัก
เนี่ย เจ้า ไข่เน้น
ๆ กัน มันมีข้าวปุ้นเนาะ มันโตใส่เนาะ
โอ้ เจ้า
นัวค่ะ แซ่บ แซ่บ
น้ำจิ้มก็เข้าถึงพริกถึงขิงขนาด
นี่ มาพี่น้อง โอ้ย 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 มันต้องออกมาสิ โอ้โห เอาไหม
บ่ บ่ เผ็ด
คุณไพโรจน์เผ็ดคักพี่น้องค่ะ โอ้ย ไพโรจน์
จบเลย เผ็ด สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ